สวัสดีครับ สุขุสุขคนสุหมองสุบอนครับ พบพ้อกับบ่าวแอ๊ดยายฝนคือเก่าครับพี่น้อง สวัสดีครับพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับ กับหมายธรรมชาติครับ เขื่อน เป็นเขื่อนครับ เป็นหางเขื่อนครับ หางเขื่อน ห้วยกำปี้ อำเภอปทุมราชครับ ใส่มาแล้ว สองหลังสามหลังแล้วครับพี่น้อง ทีนี้ได้ เหยื่อไส้เดือนครับ <coughs> เหยื่อขอบจักรวาล จากสิหมานบ่หมานนะครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคือเก่าครับพี่น้อง เพื่อได้เป็นกำลังใจให้ บ่าวแอ๊ดยายฝน ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่เบ็ดก่อน เดี๋ยวจั่งใดก็มาติดตามเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่ ไปครับ เอาละครับพี่น้อง ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง <coughs> หลังใส่เบ็ดแล้ว ตะเว็นกำลังตกดินครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดี เงียบสงบ นี่บ่มีลม ก็ อากาศก็สิเย็นๆจักหน่อย เพราะว่าเย็นน้ำหมอกครับพี่น้อง ใส่เบ็ดครั้งแรกของปี64ครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่าสิหมานหรือจั่งใด ไปครับ ชมบรรยากาศยามแลงนำกันครับ <coughs> มื้อแลงจั่งมา เบิ่งกันครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ไปครับ ไปครับ พามายามยามคืนครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ หลังแรกครับ ครับ หลังแรก เป็นคือจั่งสีดึงๆอยู่ครับพี่น้องว่าหั่น นั่น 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 ลุ้นนำกันครับพี่น้อง ปลาหยัง โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ ตัวแรกแฮงหมานครับพี่น้อง ปลาเคียนเลยครับพี่น้อง นะอย่าปลดกันครับ มามามาครับพี่น้อง มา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 ลุ้นนำกันครับพี่น้อง เบิ่ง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 กันครับปลายัง ปลาคออีกแล้วครับพี่น้อง นี่
ฮ่าฮ่าตามไส้
ปลาคอเขียนนะครับพี่น้องนี่
ขยับไปเรื่อยๆ
เอาตัวน้อยก็เอา เห็นไหนล่ะครับพี่น้อง มัน มุยตัวใหญ่เนาะ มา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 พี่น้องมามามา นับมานับมาเอา <laughs> จัง
มือกล่อง
มือกล่องค่อย
มือกล่อง
มือกล่องไปลุ่ม
ใช้มือ
มาลุ่มมาลุ่มมาลุ่มน้ำกันพี่น้อง ไปยังไปยังตัวนี้ เห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่ ปลายังน่ะ
ปลาข้อน้อย
ปลาข้อหน่อยคือเรา
โอ้
<laughs> นึกว่ากุ้ง
<laughs> มีแต่ใส่นี่บ่ เบิดน้องนี่
คิดว่ากุ้งพี่น้องเอ้ย
ปลาตัวเองเข้าไปกินเบิดแล้ว
จำนี้ก็เอาตัวใหญ่ก็เจ้าไปเบิดเลยเอาจำนี้ก็เอาเนาะ
เนาะ ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันเบิ่ง ว่าปลายังครับ ขั้นกงเลยครับพี่น้อง จมเลยนี่ น้ำขุ่นๆอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งหนุนน้ำกันนะครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งให้ผมจกกัน แม่นหยังน้อ ปลาหยังน้อ เดี๋ยว มายืนอยู่พี่จังหน่อย ได้ยายฝนแล้วจับถ่ายให้ก่อน หลุนน้ำกันครับพี่น้อง หลุนน้ำกันหลุนน้ำกัน
ไปผันนี่หยาเนาะ
ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องหมานมาเนาะหมานเด้อ นั่น คือมีกี่ดีเถอะบัด โอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่ครับพี่น้อง
ยังอยู่บ่
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ใช่ ไฟย้ายบ่หุงพี่น้องเอ้ย ใช่ล่ะ
มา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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ใส่ไงครับใส่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายสิตกยายสิตกพี่น้อง
เออ
เจอของใหญ่แล้วพี่น้อง
เจอของใหญ่แล้วครับพี่น้อง มัน
มันมันมันเด้อ
ครับ
น่ะ ซ้ำแขนยายนี่ล่ะ
มันนะครับ อู้ใหญ่กว่าแขนใหญ่
โอ้ยแขนข่อยซ้ำนี่ละอ้าย
มา
เอ้ยจะว่าเจ้าได้เมียจอยติ ไปต่อจ้ะพี่น้องไฟยายบ่ฮุงสิเด้ว่ามืดเด้
อยู่น้ำกัน
มืด ไปลุ้นน้ำกันอีกว่าสิได้ซ้ำใดว่าสิโชคดีขึ้นจังใด ลุ้นอีก
ไป นะพี่น้องพออีกแล้วครับ ลุ้นกันเบิ้งครับ เห็นแตะหางไวๆว่ามันปลาคออยู่ ตัวใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ พอปนนะครับ แต่พอปนอยู่ ตัวกระซ้ำนี่ละพอดีงามนะครับ
ยายย่างอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย ไปแอดแล้วยามอยู่ข้างล่างพู้ ไฟมันบ่ค่อยหุงก็เลย บ่กล้าลงไกลน้ำยันตกน้ำ ย่างเป็นหมู่ยายเด้อพี่น้อง <laughs> ไอ้ไปแอดพุ่นแล้วอยู่ฝั่งน้ำผู้เดียวแล้ว เห็นแต่ไฟผู้
ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันเบิ่งครับ สิมานบ่ พี่น้อง เอาแล้วครับเอาแล้ว อันไหนน้องอันนี้น้อง ปลายังน้อง ปลาคออีกแล้วครับพี่น้องนะ ปลาคอ ใส่กำลังงามครับ กำลังสวยกำลังสวยสำนี้ นะ เอาขออนุญาตปลดครับ ไปพี่น้อง ยางต่อครับ มาเบิ้ง เบ็ดลังนี่ครับ มัน ปลาคอหน่อยครับพี่น้อง ของครับของ โอ้ยหลุดแล้วครับพี่น้องเลย
เอา
โอ้ยหลุด ดึงยาดึง
ดึงแห้งคน
ยาแห้งพุดครับ เบ็ดตะหมากเบ็ดโอ้ย
ตัวใหญ่อยู่อ่ะ
เอ้า
ฮะ
บ่ค่อยตัวใหญ่ปานใด เอาครับพี่น้อง รอบแรกครับ รอบยามคืน กะหมานแน่อยู่ครับพี่น้อง ว่าได้อยากได้กิน ก็มีตัวน้อยตัวใหญ่นำล่ะครับพี่น้อง ก็มีตัวนี้ละตัวใหญ่กว่าหมู่อ่ะ ไปเบิ่งกันยามเช้าครับ ไปเลยครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ อุ้ยหนาวหลายบอกกับประชัด ยามมาหลายหลังเลยพี่น้อง หลังนี้มีลุ้นครับ เห็นดึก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 อยู่หันนะนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นั่นนั่นนั่นนะ ของดีแท้ ปลาดุกหน่อยครับ โอ้ ปลาดุกเขียน ตัวใหญ่แท้ โอ้ ปลาโต ปลาดุกไหม เอาสักทำนี่ก็เอา อ่ะขออนุญาตปลดครับ ไปต่อพี่น้อง ไปน้ำกันลุ้นกันยาวๆครับ นี่ ลุ้นกันยาวๆยามเบ็ดแต่เช้าครับมื้อนี้ เพราะว่ามันหมองหากินโอ้ มีรุ่นอีกแล้วครับพี่น้อง นั่นนั่นเห็นบ่พี่น้อง นั่นนั่นนั่น ปลาคอน้อยครับ ไป คอน้อยก็เอาครับ พอได้ปน จะจังไรล่ะ มันมีตัวใหญ่กับตัวน้อยล่ะครับพี่น้อง พอได้อยากได้กิน พอได้ปนสู่ลูกสู่เต้ากิน แต้มที่สองครับกับเสานี่ ไปครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ เบื้องหลังนี่ครับ เป็นสีรุ่นๆอยู่ ได้รุ่นอีกแล้วครับพี่น้อง หลังเปียกๆเลยนี่ หลังยังเปียกๆเลยครับ ได้รุ่นได้รุ่นครับพี่น้อง ได้รุ่นอีกแล้วได้รุ่นอีกแล้วครับ ป่ายัง อ๋อ คอใหญ่ขึ้นมาในจังน้อยครับพี่น้อง นี่ ใหญ่ขึ้นมาแน่จังน้อยแล้ว ก็พอดีงามอยู่ครับพี่น้อง ไปครับขออนุญาตปลดครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ มาเบื้องหลังนี่ครับ คือสีหัวเปียกๆมาหัวเปียกๆครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ดำๆนั่นนะ นอนลองๆอยู่นะครับ นั่นนี่ ปลาบูนอนกินหนิ่งเด้ ตัวแค่แน่อยู่ครับ ปลาบู พอดีงาม ไปครับ ปลดปลากันครับ ชมบรรยากาศยามเช้านำกันครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่ ยามมาหลายหลังแล้วพี่น้อง บ่ได้พี่น้อง บ่หมานปานใด สีคือๆ อยู่ครับ หลังนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องกัน อ่ะ มาลุ้นนำกันเบิ่งครับ ว่าสิหมานบ่ตัวนี้ หมานสิหลุด หมาน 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 หมานอยู่ หมานอยู่ โอ้ย แต่ว่ามันตาย โอ้ย มันตายพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่ไคแน่อยู่ อ่ะ ไป พอแล้ว โอเค มา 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 พี่น้อง ลุ้นอีกแล้วครับ มันเป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ ลุ้น ลุ้น ลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ คือบ่มีหยัง มิจิลีแท้ อ้าว ใช่เหรอ โอ้ ไหลหน่อย โอ้ย ปลาไหลหน่อย ไหลหน่อย เอาคือเก่าละ ไป อ่ะ สรุปครับพี่น้อง เช้านี้ก็ได้ ประมาณปานใดครับ บ่คือมื้อคืน มื้อคืนสิไคแน่ ยามมื้อเช้าบ่ปานใดครับ ปลาค่อตายตัวหนึ่ง นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ จะได้กะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ